ตอนนี้ก็ฟังเพลง YouTube นะครับ อยู่ที่บ้าน ซึ่งลำโพงที่ใช้ฟังนะครับ ลำโพงซับ สิบสอง นิ้ว ยี่ห้อ Polk Audio นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ของประเทศอังกฤษ ตอนนั้นผมซื้อ หมื่นสามพัน กว่าบาทครับ สิบกว่าปีมาแล้วครับ ส่วนเสียงกลางนะครับ เป็นลำโพงยามาฮ่านะครับ แปด นิ้ว ผมมีทั้งหมด สี่ ตัวครับ ลำโพงนี้ มีทั้งหมด สี่ ใบ ตอนนั้นผมซื้อใบละ สองหมื่น กว่านะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้เครื่องปรุงอะไรนะครับ เพราะว่า ลำโพงยามาฮ่ามันจะมีขยายอยู่ในตัวนะครับ ตอนนี้ ใช้อยู่แค่ ใบเดียว กับซับอีกใบหนึ่งนะครับ เครื่องปรุงไม่มีครับ ที่จริงลำโพงยามาฮ่านี้ผมเอามาเป็นเสียงกลางของ งานกลางแจ้งนะครับ ผมเคยเอายามาฮ่าแปดนิ้ว ใบเดียวนี่คุมเบสเทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับ สบายนะครับ คุมเทอร์โบสิบแปดนิ้วได้สี่ใบนะครับ นี่สเปคนะครับ Yamaha ดี เอ็กซ์ อาร์ แปด แปด นิ้วสองทาง เป็นแอมป์ class D หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ความไว หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ดี บี นะครับ รายละเอียดความละเอียดของเสียง สี่สิบแปด บิต ตอบสนองความถี่ได้ ห้าสิบเจ็ดถึง ยี่สิบ เค นะครับ ตอบสนองความถี่ของเสียงได้ ห้าสิบเจ็ด เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับ ตอนนี้ราคาเกือบ สามหมื่น แล้วครับ ต่อใบนะครับ ผมก็ ต่อจากหลังคอมมามาเข้านี้เลย ไม่ต้องผ่านเครื่องปรุงอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ ลิงก์ลงมาหาตู้ซับข้างล่างนะครับ คุณภาพเสียงไม่ต้องห่วงนะครับ ของดี ดี เอ็กซ์ อาร์ แปด ใบเดียวคุมเบสเทอร์โบ สิบแปด นิ้วได้ สี่ ใบสบายๆครับ